ซ้ำสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับรายการ NonCMtC Cast นะกับการแข่งขันรอบสุดท้าย One One Match Final Match ของ KeXp คณะ Explosion Tournament นะครับผมระหว่างคุณ
Caburetor กับคุณร็อก
นั่นแหละครับผมตัวเต็งทั้งคู่ก็มาเจอกันตามคาดหมายตั้งแต่รอบแรกนะ
ใช่ใช่
แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะแบนอะไรบ้างนะครับผม
เจอกันแน่
<coughs> เสียงก็อาจจะแปลกไปหน่อยนะ
นี่ฝั่งล็อกก็แบนเรียบร้อยแล้วดูซิว่า Caburetor จะแบนตัวอะไร
อ่าฮะเสียงก็อาจจะแปลกไปหน่อยเพราะว่าเป็นหวัดก็ยังไม่หายสักที
ไม่ได้ถามนะครับเงียบปากไปเลยครับ
ใครบอกครับ
โอ้แบนแพนด้ามูนเอ้ยฝั่งลีเจนได้แบนเฟดฟรินบิสบูทแล้วก็มังคีคิงส่วนฝั่งเฮียบัวได้แบนแพนด้าเมเนียมพีเตอร์แล้วก็มูนควีนนะครับ
นะ ก็เป็นตัวหลักๆของการเล่น solo match นะเพราะว่าพวกนี้ถ้าเกิดแล้วก็จะเกิดเลยนั่นเอง
ใช่แล้ว เพราะว่าตัวพวกนี้1-1นี่ละ น่านี่พอสมควรเลยนะโกงพอสมควร
ใช่แต่ละตัวนี้เนี่ยมี skill ที่รุนแรงพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวที่สูง อย่าง Moon Queen เนี่ยก็จะมี Luna Glow ที่สามารถบวก damage ให้กับตัวเองแล้วก็อย่างแพนดามอเนียมเนี่ยก็จะมี skill Cunning Ward ที่สามารถโจมตีได้รุนแรงจากการดูดเลือดถึง 7% แล้วก็แพนดามอเนียมก็จะมีจุดเด่นที่โจมตี physical ทุก skill นั้นก็หมายความว่าไม่สามารถใช้ Shuriken Head กันได้นั่นเองนะ
ใช่แล้ว
ต้องมาดูว่าเขาจะเลือกอะไรก็ต้องเป็น1วิสุดท้ายแน่นอน
เสร็จแล้ว Predator ก็มี skill อย่าง Stone High ครับที่สามารถกันเวทได้ 100%
ใช่ แล้วกดโลรัวๆครับ
มี Venomous Leap ที่สามารถกระโดดไปแล้วทำ damage เวทถึง 225 แล้วก็ทำ slow ถึง 40% 5 วิเลยทีเดียว
ที่น่าจับตาดูนะฮีโร่ครั้งนี้จะเป็นสลิทหรือเปล่าพวกนอแมดสเกลอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ดูสิลุ้น
ลุ้นนะลุ้น ก็มีเอเมอรัลวอร์เดนกับอามาดอนนะ
อามาดอนกับ
โอ้โห
ฝั่ง Caburetor ได้เลือก Emerald Warden ส่วนฝั่งล็อกได้เลือกอามาดอนนะครับ
แทงครับแทงเปิดแทง
เดือดดูเดือด
มาดูนะครับว่าอามาดอนเขาจะเล่นยังไงให้ชนะเอเมอรัลวอร์เดนไปได้
วอร์ดอนนี่ก็มีความสามารถที่
เฉพาะตัวที่สวมกันนะโดย
ขายแทงที่เกินจำเป็นเลยนะ
ฮะ อย่าง skill Armadillo นะที่สามารถกัน damage ที่เข้าข้างหลังได้ถึง 40% แล้วก็ skill Spy Burst ที่สามารถ stack damage กันได้เป็นร้อยเลยนะ <coughs> แต่สูงสุดได้6ครั้งนั่นก็คือ
นี่ เฉียด200
ใช่แล้ว damage สูงสุดก็จะ150เลยทีเดียวนะก็เป็น physical damage นั่นเอง
ส่วน skill Snot Storm เนี่ยครับเป็น skill ที่สามารถทำให้ศัตรูนี่ slow เยอะมาก stack เยอะมาก
ลดเกาะด้วยนะ ถ้าทำให้ skill Spy Burst
แล้วก็ตามด้วย skill Restless นะซึ่งเป็น skill ที่ ยิ่งใช้ skill ทำให้อาร์ดอนสามารถโจมตีแรงขึ้น แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย
แล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยนะ แล้วก็จะทำให้ Spy Burst ที่ใช้บ่อยๆนะ จะแรงขึ้นจาก skill Slot Snot Storm ก็ถ้าลดเกาะ
ซึ่งสามารถ stack ได้ถึง 11 ครั้งเลยทีเดียว
ใช่
ส่วนมาฝั่งเอาเมโนวาเดนมั่ง ซึ่ง skill ของเขานี่จะครบเครื่องเลยนะ มีทั้ง Silencing Shot ที่เมื่อยิงไปแล้วจะทำให้ศัตรูติดใบ
ใช่ ก็จะมีทั้งใบ้
skill
slow แล้วก็
แล้วก็ Hunter Command ซึ่งทำให้ศัตรูติด slow
แล้วก็ Overgrowth นะที่สามารถ immobilize เป้าหมายได้ถึง 3 วินาทีทีเดียว
ก็ Overgrowth ให้ มา ดึงเป้าหมายได้ แล้วก็ด้วย skill ulti ของเขาซึ่งเมื่อ up level 1จะเป็นนก summon นกมานะแล้วก็จิกทำ damage 100 damage เลย
อ่าฮะ
เลเวล2ก็ Neural Storm ซึ่งจะทำให้ศัตรูเอ้ยซึ่งเมื่อมี HP ต่ำกว่า 40%จะฟื้นเลือดให้ถึง 200 หน่วยเลย
ก็จะเป็นอันตรายมากนะ ถ้าเกิดว่าอาร์มาดอนเนี่ย ปล่อยให้เอเมอรอนเข้าสู่ carry
เขาเรียกว่าเข้าเลนครับ
เอาก็ถูกแล้วไง
ดูซิว่าอามาดอนจะมีวิธียังไงที่ไม่ให้เอาวอร์เดนปล่อยเลน
เข้าไปสดเลยครับตอนนี้
อู้แค่เปิดมา damage แต่ละคนก็
เยอะแยะเลย
เดือด
ดูเดือดแล้วดูเดือดตอนนี้
เยอะ
เป็นเหตุกันนะ เพราะว่าแรงโจมตีของเอเมอรอนนี่ตั้ง 650 แรงหรือว่าไกลพอสมควรทีเดียวนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
อะไรกันเอ่ยลัดคลิปกันไม่ค่อยได้เลย
น่าเศร้า
เป็นอันตรายเหมือนกันเพราะว่า skill Spy Burst ของอาร์มาดอนเนี่ยมีแรงแค่ 650 แรงนะแล้วก็การแรงโจมตีของเอเมอรอนเนี่ยดันเป็น 650 แรงเท่ากันด้วยเพราะว่าถ้ายิงไปเรื่อยแล้วเนี่ยโอกาสที่ Spy Burst จากข้างหลังไม่โดนนี่เนี่ยสูงกันนะ
ตอนนี้อีกิบอมินโกบอมินก็ห้ามรัด
เพราะเป็นโหมด hardcore นะ เพราะว่าอาร์มาดอนเนี่ยก็เป็นตัวฮีโร่ที่เป็น rank ฮีโร่นะ ถ้าลัดคลิปยากก็เป็นเหตุเก็บตังค์ยากเพราะว่านี่ก็เป็น hardcore mode ด้วย
ได้งั้นไม่เพิ่มนะครับ
เงินก็จะไม่เพิ่มเองนะทุก2 วินาที แล้วก็โดนกดดันแบบหนักมาก ยังไงเอ่ยอาร์มาดอนเป็นต้องถอยครับจำเป็นต้องถอย
แต่ขอรีตอนนี้ก็ยังทันนะ
จะขอรีตอนนี้ก็ได้นะครับก็ต้องยอมรับทั้งสองฝ่าย
ต้องแล้วต้อง
ทางฝั่งอามาดอนเนี่ยก็พยายามที่จะวิ่งลงก็ได้รับ invisibility เข้าไปแล้วนั้น แต่ดูว่าเขาจะทำอะไรได้หรือเปล่าในช่วงระยะเวลา invisibility เนี่ย <coughs>
ได้
ก็ต้องยอมรับทั้งสองฝ่ายนะการรีเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้เพราะว่าฝั่งวาเดนก็เป็นคนบอกมาเองว่าจะรีได้นะ
แต่คิดว่าอามาดอนที่ได้อินวิทมาก็คงทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่า ตัวเขาเนี่ย
ไม่มี skill อะไรที่พอจะทำอะไรได้เลย
ใช่ เข้าไปข้างหลังแล้วเขาจะเอายังไง
ไม่เกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นไหม เขาจะปล่อย invisibility ให้หมดไปอย่างน่าเสียดายหรือเปล่า อีกแค่หนึ่งครึ่งนาทีเองเท่านั้นนะ <coughs> ยิ่งปล่อยยิ่งเสียเปรียบนะอามาดอน เพราะว่าถ้าอย่างน้อยๆ ถ้าออกไปรัดคลิปในเด้งตังค์เยอะกว่านี้นะ
แต่กดล้าสักนิดหน่อยก็ยังดีนะ
ใช่ เพราะว่า invisibility ตอนนี้ยังไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่ดี
มานาก็เต็มด้วยไม่ต้องกลัวมานาจะหมดก็ได้
ใช่
นั่นแหละ
แต่ตอนนี้มันจะมิดหลอดแล้วนะ
เปรียบตอนนี้เลเวลมันต่างกันเยอะมาก อ้าว
ไม่โดนครับ แรงการโจมตีของเอเมอรอนไกลเกินไป <coughs> โอ้โห
แย่ละแย่ละ
ยิ่งตอด ยิ่งสลัดขนก็ยิ่งเจ็บครับ จะยังไงเอ่ย ไม่ไล่ฮะ ตัดสินใจที่จะไม่ไล่
จริงๆเมื่อกี้ไล่อีกสักนิดก็สามารถได้คิวเลยนะ
เขาไม่ประมาทครับ
อย่างนี้ครับ
ยิ่งกลับบ้านยิ่งเสียเปรียบหนักเลยนะ เพราะว่าคลิปก็ไม่ได้ลัดแล้วก็ เงินก็ไม่ได้ด้วย อ๋อ ไม่ได้กลับบ้านก็ซื้อ
อ๋อ
Health Potion มาใช้นะ <coughs> ลำบากหรือเปล่า hardcore mode เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันอามาดอนไม่ได้ Regen Helm มาใช้เนี่ย ถือว่าบางมันเป็นฮีโร่ที่บางพอสมควรเลยนะ
ใช่
<coughs>
นั่นไงเลเวล6แล้วครับ
เอาละครับ
เป็นการต่อที่น่าลำบากครับ
อามาดอน หนักแล้วอามาดอนหนักแล้ว <coughs> ก็มี skill อย่าง summon เกอร์เวนมานะ ที่สามารถ summon นกมาจิกฉก
เกลียดมากครับ
ได้ เป็น skill ที่ดีพอสมควรแล้วนะ เพราะ damage
ความเสียหายเลเวล 1 นี่ทำความเสียหาย 200 damage
แรกๆนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ <coughs> ใช่
แล้วก็เลเวล11อันแล้วอัพครั้งที่2จะทำความเสียหาย200 damage แล้วก็อัพครั้งที่3จะทำความเสียหาย300 damage ครับ
อ่าฮะ เข้าใกล้ไม่ได้นะ
แล้วก็ซึ่ง cooldown ในการจิกนี่ไม่
อามาดอนตอนเนี้ย
แค่5วิเองครับถ้าอัพเต็มครับ
ใช่
จะจิกแบบถี่ยิกเลยครับ
ชึบ
ว้าว200 damage
ยิงไกลด้วยนะ ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งของเอเมอรอนด้วย
อ้าวว้าว
ว้าวไปครับ Item ค่อนข้างเร็วนะ เข้ามาจะ Spy Burst หรือทำอะไรจะเข้ามาก็โดนฉก เจ็บ อามาดอนก็เจ็บอยู่นะ โดนนั่นมานาก็หมดไปแล้ว
ก็สลัดไปเรื่อยๆมันยังทำ damage แตกไปเยอะเหมือนกัน 3เลยด้วย
Rune Regeneration เขาจะได้ไปแน่นอนครับ สวยแล้วอามาดอน เอ้ยสวยแล้วอามาดอน ไม่วิ่ง rune สักนิดเดียว
ไม่แพ้ เล่นไปเรื่อยๆ
เออ
ตอดครับคุณต้องตอดครับไม่ตอดยังริวอยู่ไม่ได้นะ
ริวจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ตอด <coughs> ก็เริ่มได้เปรียบเข้ามานะเพราะตอนนี้อามาดอนก็ได้ Regeneration มาแล้ว แต่เงินก็ยังน้อยอยู่ดี
นั่น เอเวอร์ก็ได้ของไป
เรียบร้อยสำหรับเลดแบน เอ้ยไม่ใช่ดิโซครีมลิงนะ
ตอนนี้ก็ โดนบอมบินกับอีพีบอมบินนี่โดนไปเยอะมากเลยนะ
ใช่
ว่าเสียเปรียบนิดนึงไม่นิดละมั้ง
โอ้โห
โอ้โหเกิดประเด็น แย่ละ
แย่ละสิ เอ้าทำไมไม่ล่อไปที่สาหร่ายสไปรูลิน่าเลย
เอ้ยกลับก่อนครับกลับครับไม่ประมาทไม่ประมาทครับ
โอ้โห
เอ้ยเอาละครับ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 
ฮันเตอร์เอาเข้ามาหรือเปล่าเอดิท
มีอะไรไหม
เอาละครับ ก็คงจะเป็นบัตรลัดโอ้โหเรียบร้อยแล้วสำหรับสกิลซัมมอนกาเวอร์นะที่เข้าไปโฉบได้หนึ่งที
ก็ไม่น่ารอดนะครับนั่นไงครับโดนไปแล้ว
แล้วก็การยิงธรรมดานะ ก็เรียบร้อยไปสำหรับบัตรลัดของ Caburetor เอเวอรอนวอร์เดนนั่นเอง
โดนไปแล้ว เอาต้อง save ครับแล้วก็ต้องลัดคลิปให้ดี
ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าการลัดคลิปของทาง อันเนี้ยทางอามาดอนก็ยากพอสมควรว่าเป็นฮีโร่ตีใกล้ที่มี damage เบาพอสมควรนะแล้วก็ strength การเพิ่ม
ไม่นะต้นเกมมันไม่เบานะครับต้นเกมมันหนัก
71 63ถึง73นะ แต่ว่าทางเอเมอรอนจะแรงกว่าพอสมควรนิดนึง
ใช่แต่ถ้า อามาดอนได้ ulti มาเมื่อไหร่ก็ damage ก็แรงนะยิ่งใช้ skill ก็ยิ่งตีแรงด้วยอ่ะ
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
ทำไมตกไงเฮ้ย
แล้วมันไม่ใช่โหมด
น้ำนอนในเฮดนะ เก็บมาแว้นเล่นๆ <coughs> ซื้อว่ามาทำไมไม่เอาของ มันก็มีเวลาแค่20 วินาทีเท่านั้นเอง
เอาแล้วทำไมอามาดอนไม่อัพ ulti ครับงง
โอ้โห ลงมาโดนฉก <laughs> เขาอาจจะเอาอามาดิโล
เฮ้ยไม่เข้าใจทำไมอามาดอนไม่อัพ ulti ครับ
เขาอาจจะเอาอามาดิโลให้เต็มก่อนก็ได้ฮะ
แล้วจะไปไหน
ไม่รู้ครับ ฟาร์มครับ จำเป็นต้องฟาร์มเพราะโลกนี้ริวอยู่ไม่ได้ซะแล้ว ริวบอกขนาดไฟยังอยู่ยากเลยครับ
ฟาร์มเลยครับสุดยอดมากเป็นเทคนิคที่เยี่ยมมากครับ
สำหรับการเล่นตัวที่ฟาร์มได้ในโหมด hardcore นะ <coughs> ริวก็บอกว่าขนาดฟาร์มกูยังอยู่ยากเลยครับ
<laughs> โลกนี้ชักจะอยู่ยากขึ้นทุกวัน ฟาร์มยังลำบากเลยครับ
เอมรอนก็เริ่มทำการดัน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 เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะ
เลเวลอัพแล้ว ถึงฟาร์มแต่ก็เสียเปรียบอยู่ดีครับเพราะว่ายิ่ง late Warden ก็ยิ่ง
ใช่ถ้าเกิดว่า
กว่า
late เข้ามาจริงๆอามาดอนนี่ไม่ไหวนะ เพราะว่าถ้าอามาดอนจะเอาออตังออกไปออกซาเวจเมดหรือเบอร์เซิร์กก็ใช่ที่
มันต้องดูดเลือดใหญ่
บ้าเปล่า จุดเด่นการทำ damage ของอามาดอนเนี่ยคือ Spine Burst นะการโจมตีธรรมดาไม่เท่าไหร่ แต่ก็โดนถูกดันไปเรื่อยแล้วก็
หมดแรงทำมาเล่นหนึ่งก็แปลกๆ
ไปฟาร์มแล้วก็เอาตังมา warp มันคุ้มไหมครับ มันคุ้มไหมครับ
สายต้องรีบกัน
ใช่
อีก5 นาทีจะมีการกด CC หรือไม่
คิดว่าไหม โอ้โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โห
โอ้
ติดติดติดเต็มเต็ม
มีแรงเว้ย พอครับพอครับอย่าดีกว่าครับ
โอ้โอ้โอ้
อย่าเฮ้ยกลับเลย เดินหนีไปเรื่อยๆครับมันอู้
โอ้ regen
เย็นโด โอ้ ไม่นะ
โอ้โห ทางเอมอรัลวอร์เดนเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้หนีไปอีกหน่อยแล้วก็ค่อยรอเลือดเยอะๆกว่านี้แล้วก็กลับมาตียังดีกว่านะ
ไม่ประมาทนะออก ใช่ เพราะว่าอะไรอ่ะเอมอรัลวอร์เดนไม่ประมาทนะที่ซื้อ power supply มาเนี่ยเพราะว่าอามาดอนเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ skill ถี่พอสมควร ถ้าเอา power supply ที่เอามาแก้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเดียว
ใช่
<coughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ของ เฮ้ย
เหมือนกับว่าเอ็มอามาดอนน่ะยิ่งใช้ skill จะยิ่งเสียเปรียบนะ ใช่ป่ะ
อ่า
<coughs>
เดี๋ยวมา
เป็นตัวเกิดที่ดีในตอนต้นนะไม่ใช่ตัวเกิดธรรมดาธรรมดา
เฮ้ย เมื่อกี้รีได้ก็ไม่ยอมรีนะครับ
อ๋อ ทางเอมรอนมันเล่นเนี่ยที่จะออกไอของที่มันวิ่งเร็วอะอะไรวะ <laughs> ชื่ออะไรอะ
Energy Engineer ครับ
นั่นแหละเอจิไนเซอร์เนี่ย
Engineer
<coughs> จะซอยถี่ขึ้นวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะก็ถือว่าเป็น item ที่ดีเดียว
ใช่ซึ่ง Energizer
เพราะว่า ไอ้
เอ้ Energizer เนี่ยมีความก็คือ สถานะที่รับคือบวก7 Strength บวก10 Agility บวก7 Intelligence บวก10
Energizer
ในการโจมตีในการเคลื่อนที่ แล้วก็เมื่อกดใช้นะครับ จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่10แล้วก็เอ้ยไม่ไม่ไม่เมื่อกดใช้นะจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่75อะไรนะ
ริวบอกจะฟาร์มก็ไม่ได้จะอยู่เลนก็ไม่ได้อยู่ยากว่ะ <laughs> อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องดูต่อไปนะว่าเขาจะเอา item อะไรได้เปล่าเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้บัตรชาลิสก็ยังเอาไม่ได้เลยนะเนี่ย เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เจาะจ้า
เจ็บนะนะเจ็บนะนะ
จริงๆควรจะอัพสไปเบิร์นให้เยอะให้เต็มก่อนนะครับ
Spy Bird ให้เต็มก่อนดีกว่า
เออใช่ครับ ไม่งั้นมันจะเบาต่อ
เอาอาร์มาดิโลมาแค่2 เวลมันไม่ได้ช่วยอะไรมากเปล่า
มาก อามาดิโลอัพแค่ต้นช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยคุ้มครับ
แค่
เพราะว่าตอนนี้ฮีโร่แต่ละตัวยังตีเบาๆกันอยู่ครับ
แล้วก็บางพอสมควรนะอาร์มาดอนเนี่ยยิ่ง เลือดน้อยๆแถมมันกันน้อยไม่คุ้มนะผมว่า เพราะว่ากว่าจะรวบรวม damage ข้างหลังได้400ถือว่าพอประมาณเหมือนกันนะเพราะว่าเอมอนเนี่ยก็ไม่ได้ damage เยอะอะไรและ Spy Bird เวล2นี่ก็ไม่คุ้มซะด้วย ก็โดนดันเรื่อยๆริวบอกโดนบอลไม่ใช่ปัญหากูจะฟาร์ม แต่เพราะ ฟาร์มก็อยู่ยาก
โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะ stack creep ไว้โคตรเยอะเลยครับ
แต่มันอยู่ยากมากนะเพราะว่าถ้ากลับบ้านไปแล้วก็เอา warp มามันก็ไม่คุ้ม mana หมด
อ่าใช่ครับ
mana หมด ริวบอกอยู่ยาก
โอ้เอาจะโดน creep ป่าฆ่าตายหรือไม่ โอ้โห
เร็วอยู่ยากครับบอกกูไม่ฟาร์มกูกลับดีกว่า
เอา
<laughs> อะไรอย่างนี้นะ
ยังต่อครับเขายังไม่จบครับ สงสัยจะอยากมีเรื่องกับ creep ป่ามาก
โดนฆ่ามาทีไม่คุ้มนะ <coughs> ริวบอกอยู่ยากมากตอนนี้
ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ไม่น่าผมว่าไม่น่าอัพอามาดิโลให้เต็มเวล4ก่อนเลยนะผมว่าควรจะอัพสไปเบอร์เนี่ยก่อน
ใช่
มันจะเพิ่มดำ ไม่งั้นมันไม่คุ้มครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย Warden ก็ยังตีเบาๆอยู่ยังไม่ควรอัพ
ใช่ แล้วก็ไม่รอดแล้วนะก็บอมแรกนะวอลได้นะเก็บไปแล้ว
แล้วไง ไม่ควรซื้อเกิดซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ
ถ้าวอร์เดนได้โกลมาเชตกับเอเนอร์จิเซอร์เนี่ยอามาดอนรอดยากครับไม่ใช่แค่อยู่ยาก
ตอนฟาร์มไม่ยากตอนนี้
ก็ได้บัตรชาลีมาแล้วสำหรับอามาดอน โกบมินนี่ห่างกันพอสมควรแล้วโกบมินตอนนี้200กับ68โอ้โห
ฟาร์มอย่างเดียวเลยครับ แต่คลิปที่เยี่ยมมาก
โห เอาแล้วครับก็มีอะไรใครจะอยู่ยาก โอ้โห การอัพอามาริโลมา14 <coughs> อามาดอนตอนนี้มีเลือดแค่900เองนะ
Spy Burn ผมว่านะถ้าอัพ Spy Burn ให้เต็มก่อนนะ ผมว่าได้คิวแล้วนะ
ใช่
เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย ไอวาเดนนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะถึกอะไร มันก็เปราะอยู่แล้วด้วย
โอ้โห วอร์เดนได้เกิร์สมอนเกอร์เบิร์นเลเวล2ที่สามารถฮิวเลือดให้ตัวเองถึงได้6ถึง600หน่วยมาแล้วนะ
ใช่
600ป่ะ300มั้งหรือ300
200 สูงสุดละ
200เหรอ 200ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าเลือดของไอมารอนก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมาก ริวบอกกูจะฟาร์มอย่างเดียวครับ กูไม่สนใจ
ไม่ใช่ว่าน้อยนะ อีกอย่างอามาดอน damage ก็ไม่ใช่แรงด้วย โดนเพิ่มไป200 damage นี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
แถมมันยังมี power supply ไว้สำรองเลือดสำรอง mana นะ
ใช่ เพราะว่าอามาดอนเนี่ย
<coughs> เป็นตัวที่ใช้ skill ถี่พอสมควร
skill นี่ต้องใช้ต้องเป็น skill ที่เน้นในการกดใช้เยอะๆในการ stack นะ skill เขาจะเน้นในการ stack นะอามาดอนนะ
ใช่
ก็เลยต้องออกเอาไอ้ supply มาเพื่อมาแก้ทางอามาดอน อามาดอนเขาบอกไม่สนกูจะฟาร์ม
ริวอยู่ยากครับในเลน ต้องอยู่ป่าอย่างเดียว
นี่ริวได้อะไรแล้วครับ
จะเข้าไปก็โดนฉกครับริวบอกอยู่ยาก นั่นแหละ
เพิ่งรู้เหรอครับ
โอ้โห เอาดอนคิดจะออกไฟแบนก่อนแล้วนะตอนนี้ <coughs> อามาดอนก็ยังชิวๆครับตอนนี้ซัมมอนกาเบิร์นเวล2แล้วด้วย กาเบิร์นกาเบิร์นเออกาเบิร์น
นั่นไงได้ Ghost Masher มาเรียบร้อยสำหรับวอร์เดน
โหอาวาเดนโชซวก
อู้เจาะแรงมากครับ
เจ็บ เจ็บ
เพราะว่าอามาดอนนี่ไม่ได้มี
อาบดิโลเอาไม่อยู่ โอ้โหซัมมอนกาเบิร์นเจ็บมาก ริวบอยรูอยู่เลนไม่ใช่อยู่ยากครับอยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้
ว่าอามาดอนเนี่ยยังไม่ได้ พูดกันเวทเลยนะครับ
ออกมาก็ใช่ที่นะ เพราะว่าหลังๆ ส่วนใหญ่การโจมตีของเอเมรอนเนี่ยจะเป็น physical ทั้งหมดเลย
แต่ skill มันก็สามารถกัน
การแฮนแต่เอา command กับสเลนชินช็อต
skill Silencing Shot ได้ด้วย มัน
นะฮะ
ก็กันได้เยอะนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า carry ขึ้นมานี่ ไม่น่าใช้ได้ผล
ไม่ได้เหมือนกัน
<coughs>
นั่นไงได้เป็นร้อย
อามาดอนในที่สุดก็ได้บูท
แมชเชอร์
ที่สุดในหน้าภาคภูมิใจ
ไม่ได้
<gasps> โอ้ my god อะไรอย่างเงี้ยครับ
งานครับ งานครับ นั่นไง
ในที่สุดเขาก็ได้มา OMG OMG อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ไป
ทำอะไรครับคุณจะทำอะไร
โอ้โหโดนอีกแล้วนะ
มากครับ
เจ็บมากเจ็บที่สุดเลยฮะไม่ใช่เจ็บธรรมดามันเจ็บมากเจ็บที่สุด
โดนอย่างหนัก แล้วล่ะครับ
เริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วนะอามาดอนเนี่ย โดนกดดันหนักมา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 กตอนแรกพลาดไปเปล่าเพราะว่าเขาคิดว่าตัวอามาดอนเป็นตัวส่วนต้นเกมเปล่า ส่วนใหญ่ตัวคนถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยอามาดอนจะใช้การเล่นแบบเป็นทีมช่วยเหลือเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มี skill หยุด อยู่ไม่ได้ไม่ใช่อยู่ยากอยู่
โกโบบินดีครับทาง Caburetor นี่มีโกโบบินถึง230ส่วนทางอามาดอนเนี่ยมีแค่80เองครับ
ป้อมที่3เขาจะไปไหม ป้อมที่2สิเอาละครับอามาดอน ทางเอเวอร์วอร์เดนก็เห็นแล้วนะ
โอ้เจาะอย่างรุนแรงครับนกจิกเนี่ย แค่นกจิกนะครับรุนแรงขนาดนี้ครับ
เจ็บ บอกได้คำเดียวว่าเจ็บหนักมาก <coughs> อาจ้านั่นไง
ไม่เอานะครับไม่เอานะไม่วิ่งเลยนะครับจะไม่ยุ่งนะครับ
โดนแล้วโดนไม่เอานะ อย่าตามนะริวอย่ายุ่งกับเขา ริวอย่ายุ่งกับเขา ไม่น่ารอดครับ
จบไปแล้วอีกหนึ่งตัว
ใช่แล้วล่ะประมาทนะ <laughs> เลือดน้อยๆไม่ยอมกลับบ้าน
เอาแล้วครับตอนนี้ โอ้ โอ้
อยู่ไม่ได้แล้วลูก
ได้ครับได้ครับ ยาก ยาก
อ้าวก็
อ้าวจบไปเรียบร้อยครับ
congratulation นะสำหรับ
อย่างสวยงาม
คู่ตัวเต็งของคณะเอโวชันคุณพลใหญ่กับ หัวหน้ากองรบพิเศษนะ
ที่ชนะก็จะได้รับไป200 คอยแล้วก็ได้แต้มสะสมไปอีก1แต้มนะครับสำหรับคาร์บูเรเตอร์ยินดีเขาด้วยครับ
ใช่แล้ว ยินดีแล้ว congratulation กับ Caburetor ด้วยนะวันนี้เราก็จบกันไปอย่างแมตช์นะสำหรับการแข่งก็ขอลาก่อนเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
ครับ